สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมไทเกอร์โอมนะฮะคลิปนี้ก็ นะฮะบรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะจากท้ายทุ่งนานะครับจุดนี้ก็คือเป็นสวนยางของนะชาวบ้านนะที่อยู่กับนะทุ่งนาของเรานะครับผมเราก็จะมานะครับเกี่ยวหญ้าไปให้สองแม่ลูกบุญเหลือบุญรอดนะครับผมนะฮะ ให้ทุกท่านนะฮะเข้ามาชมคลิปนี้ นะให้กำลังใจโดยการติดตามให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ฝากช่อง มนโอม Channel ป้าแตน Channel ด้วยนะครับผมนะขอบคุณสำหรับ นะกำลังใจที่ทุกท่านมีให้กับพวกเราทุกคนทุกช่องแล้วก็แน่นอนเนาะนะให้กับลุงป้านะครับ ขอบคุณครับ
ยิ้มเลยใช่ไหม
อืมไม่ต้องมาเสียเวลาตัดหญ้า
หวานหวานปากเลย โอ้โหเมื่อกี้ทุกคนอยากจะเล่าให้ฟังมากเลยวินาทีบุญเหลือเห็นหญ้า
มันทำยังไงอ้าปากจะวอ
เลียแป๊บแป๊บ
ทำท่าให้ดูหน่อยสิ
โอ้โห
อ้าปากจะวอบ่
ทำท่าให้ดูหน่อยสิทำท่ายังไง
วินาที ที่บุญเหลือเห็น เห็นหญ้า
ทำท่ายังไง
เราแบกไปปุ๊บ มันทำยังไงรู้ไหม มันทำอย่างนี้คอมันอยู่นี้
เตรียมรอเหรอ
คอมันอยู่นี้เนาะแล้วมันก็
ชูคอรอเลยเหรอ
มาอยู่ตรง กระบะเลย
เออ
พอเราเทปุ๊บปุ๊บ
เออ เออเออขอบคุณขอบคุณบ่
โอ้ อืม
ขอบคุณเขาขอบคุณใช่ไหม
โหแบบมันหิวน่ะ เออคนที่เกี่ยวนี่ต้องดีใจนะ
ไม่ดีใจหรอกเฉย
ขนาดนั่งแพ็คของยังนั่งห่วงอยู่ว่าวัวจะเป็นอะไรเนาะ
โอ้จะได้กินไหมเนาะ
มา
อืม
ฝนตกแล
โอ้ลืมเห็นอัน้นี้
ว
เออ
นี่อ่อนๆ
เอออ่อนๆไป อ่ะไปทางนู้นโอ้ยทางนู้นสวยมากเลยย่าจี
ไหนอะ
นี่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 โอ้โหดู
เป็นยาคาหรือเปล่า
โอ้โหสวยสวยทั้งนั้นเลยเป้ว
ไม่ใช่ยาคะค่ะนี่แหละ
โอ้ไม่ใช่ยาคาดูแล้วดูแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาคา
ยาเพิ่มมันนี้
เนี่ยเอนี่แหละ
โอ้โหสวยมากเลยย่าชีนี่
ยาคอมยาคอมนี่แหละ
มันอ่อนอ่อนอ่อน โอ้โหเกี่ยวนี่ก็สองคลิปแล้วนี่
อ่ะ เอฟ ซี ก็ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้อ
ดูคลิปไปหน่อยเด้อมานี่นะ
คลิปเกี่ยวหญ้าสองคลิปนั่นแหละ มันมีมีคลิปลง
เออเอา เกี่ยวทนะแม่เกี่ยวจ้าจ้าเกี่ยว โอ้อ่อนๆทั้งนั้นเลยอินทิราเอ้ย
อืม
เฮ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
วันนี้วัน่ที่
สิบสี
สิบสามไม่ถึง
สิบสี่เมื่อวานมันสิบสาม
สี่ สิบสี่แล้ว
อืม
สิบห้าเราก็ไปหรือไปสิบหกบ่
นี่
ไปไหน
ไปบ้านโซลซี
สิบหกบ้านสรศรี
หก
สิบเจ็ดไปกฐิน
สิบหกแห่เหรียญ สิบเจ็ดทอดกฐิน
โอ้ขนาดอ่อนๆนี่นี่ขนาดไม่มีเกี่ยวนะย่าชิดู
เหรอ
ดูเด็ดมือได้เลยย่าชิดู
เด็ดมือเลยเหรอ
โอ้ดู
ย่า
นี่ไง
แล้วแล้วแล้ว
อือหือ
แล้วป้าทำโรงทานเนี่ยส้มตำวันไหน
วันที่นั่นแหละวันที่สิบหกนั่นแหละ เฮ้ยสิบหกเนาะเสือเนาะป้าวันนั้นเนาะหลังจาก
ไม่ก็กฐินวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบอก
โอ้
สิบหกเราแห่แล้วไม่มีใครมาอยู่โรงทานนะ
อืมอืม
ค่อยว่ามีคนมาอยู่โรงทานแล้ว
สิบเจ็ดเป็นวันทอดกฐิน
เออก็ต้องเป็นเช้าสิบเจ็ด
ก็เราไปรับเหรียญกันไง
เราไปรับเหรียญกัน
เราไปรับ อ่าเนี่ยจบเนี่ย
ธนบัตรพระราชทาน
เออ
จากนายอำเภอ นายอำเภอเป็นคนมอบ
ดูนะ เอฟ ซี
วางนี่แหละ
วางไว้นี่บอกเอาไปก่อนบ่แอน
ฮะเออเดี๋ยวมาอีก
แอนสิแบกไปก่อนบ่
เอาตรงไหนอีกล่ะ
ก็ไปอีกซอยหนึ่งไปเรื่อยๆทีละซอย
ตรงไหนมันงามก็ไปตรงนั้น
อืม
นี่คอยว่าตรงนั้นก็งามเลยนี่
ตรงไหน
มันจะมาหมดแล้วนี่
มันยังสั้นอยู่
เออจะเอาให้หมดนั่นแหละ
เออ
ไม่ใช่มันสั้นหรอ
มันสั้นก็เกี่ยวได้ ขุดดินไปเลย
ไปเดี๋ยวเราก็จะแบกไปอีก
ย่าเวลาเราเรานั่นเราเราเรากรีดยางแล้วน้ำมันเข้าไปในทำไงเนี่ย
เอ้ย
เททิ้ง
เททิ้งไม่ได้
อืม
นอกจาก เจียวแล้วฝนอย่าอย่าเพิ่งให้น้ำฝนถูก
อ้าว
แล้วก็เอาน้ำกรดมาหยอดแล้วก็คนคนคนมันก็สุดแล้วก็แล้ว
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาถ้าถ้าถ้าหยอดถ้ากรีดแล้วมันเป็นแบบนี้เลยเททิ้ง
อ้าวเหรอ
คือมันเสียแล้วนี่ไม่ได้
อ๋อ
คือเปล่าประโยชน์
แล้วทำไมเราไม่หาอะไรมาคลุมมันไว้อ่ะ
มันไม่มีอันคุมแล้ว
อ้าวเหรอ
แล้วมันไม่ดูขนาดนั้น
ของมันต้องไม่รู้กี่ร้อยไร่เอาอะไรมาคุมมันเหรอ
หืมไม่รู้ว่ามันต้องมีอุปกรณ์
มันก็ไม่มีอุปกรณ์คุมไม่มีฝา
ยิบ คล้ายๆเหมือนฝาหม้อเหรอ
เออมันผ่าหม้อนะ
เหมือนฝาหม้อเลยใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเราขี่แล้วให้มันหยดลง
อ๋อมันก็ไม่ได้อีกเนาะ
ไม่ได้อีกมันก็หยด
เพราะต้องให้มันหยดลงในกระป๋องนะ เออมันก็มีง่ายเนาะ มันก็มีความเสี่ยงเนาะ
ไม่ได้ง่ายแล้วได้เงินยาง
เอออาชีพทุกอาชีพก็มีความเสี่ยงก็เหมือนเราทำ YouTube เลยเนาะ ไม่รู้ว่าลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี จะดูหรือเปล่า
ถ้าดูให้ก็โอเค
อืม
ถ้าไม่ดูให้ก็ดูให้ในเด้อดูให้ในเด้อ เอฟ ซี
อืม ถ้าเขาไม่ดูให้ก็เหมือนกับยางพาราถูกฝนแหละเนาะ
แมน
เสียหาย
เสียหาย
ไม่ได้ผล
ไม่ได้อะไรเลยเอาเอาล็อกนี้บ่ดูยังไง เอาล็อกนี้
เสือว่าล็อกนี้มันเล็กๆนะ
มันเล็กเกินเอาไปเอาล็อกนี้
ไปล็อกโน้นดีกว่าไปเลยย้ายย้ายย้าย
ยาย
อันนี้ให้ให้เวลามันโตหน่อยสองสามวัน
อืมให้มันโตก่อน
มันยังไม่พอเกี่ยวเท่าไหร่
เดี๋ยวไปเอาให้ลูกของเขามาด้วยกัน เดี๋ยว
โอเคโอเค
ไปเอาของเขามา
โอเคเดี๋ยวตั้งอยู่มุมโน้นแล้วก็หันมาทางนี้
เออ
อะไรนะ อะไรไม่ได้ยิน
ไม่อะไรน้ำมันเทใส่ ไม่เห็นตาบอก
แปลสิพูดว่าอะไรไม่เข้าใจ
ไม่เทน้ำมันใส่ฟืนแล้วมันลุกบุ้มขึ้นน่ะนะ ดาด้าเลยตื่น
อ้าวน้ำมันเอออ๋อได้ได้เออถึงเออนั่นดังไฟเหรอ
แมนพดกอไฟ
แล้วมันก็ขึ้นวึบเหรอ
ปึ๊บเลยแหละน้ำมันน้ำมันเบนซินน้ำมันเบนซินที่พี่อนุวัฒน์เอามาให้นะ
ป๊า ด ฟืนมันเปียกเลยเทราดน้ำมันแล้วก็วุบเลย
อ่าเราก็บึ๊บเลยแหละ
ป๊าดคุณผู้ชมเอ้ยดาด้าเป็นยังไงบ้างนะ
ดีนะขนคิ้วมันหมดเนาะ
คนคิ้วหมดเลยเหรอ
โอ้ย
ขนคิ้วหมดไหม
<laughs> เออดาด้าเอ้ยดาด้า
อืม เป็นยังไงคู่หูขนคิ้วหมดแล้วบ่
เสือหันมาทางนี่ เสือหันกล้องตามมาเออ อืม
ดาด้าโดนน้ำมันนะคุณผู้ชมนะ
ดาด้าเกือบโดนนะ
ดังไฟแล้ววุบเลย
เอาของค่อยมันทำไมเด้งออก
มันเต็มเนาะ
เมมเต็มถ้าเด้งออกมีเรื่องเดียวแหละ
เดี๋ยว
ไม่ง่ายนะกว่าเราจะได้คลิปแต่ละคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
แค่นี้แล้วก็พอนะเนาะแอนเนาะมันหลายเลยใช่ไหมมันกินแบบ เต็มเต็มมันนั้นเลยใช่ไหม
ฮะ
เต็มห่างแล้วบ่
เออเดี๋ยวเอานี้ไปก็โอเคแล้วแหละ
เอานี้สต็อกไว้คืนนี้
อืมเอาต้องเทมันกินเลย
กิโล
เทเลยเหรอ
เออมันไม่ใช่ว่า มันหิวนะมันไม่มีหญ้ากินเลย
มันไม่ได้ยากที่จะ
เอออย่าไปสต็อกเลย
แล้วแล้วไม่ได้สต็อกไว้ให้คืนคืนเหรอ
อืม
อ้ามันเทแล้วมันก็กินเบิดคืนนะนะ
เหรอ
เดี๋ยวมันกินทั้งวันเลย
โอ้ย
กระดาเอาไปเกี่ยวให้เราได้เข่งหนึ่งคุณระวัง
ให้มันกินอ่ะดีแล้ว
จะผักกะ
มันเคี้ยวตุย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  มันกำลังเคี้ยวตุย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 อยู่ อร่อยเลย
โอ้ยลืมตัวก้มอีกแล้ว ย่าทำแบบเสือเนี่ยจะได้ไม่ปวดหลัง
เราจะค่อยทำตามเราวัวแล้ว
อืม เอาทำป้าป้าไทยบ้านมาทำหน่อย
เจ้านอนเรียนเลย
เดี๋ยวตดปูดปูดออกเลยนะทำแบบนั้นนะ
อืม
ป๊าดดูสิ
อืมงาม
ย่าทำตาสวดแล้ว
อืม
ทำตาสวดใส่กล้องมันโอมหน่อย
<laughs>
โอ้โห
ใครเรียก
เอาขยะออกล็อกขยะออก
โอ้ย
ถอนหายใจอะไร
โทรศัพท์เนี่ยดิเมมันเต็มเนี่ย
เอาก็ไม่ได้ลบคลิปบอกก่อนนอนอะลบคลิปเหมือนย่าชิก่อนนอนลบทิ้งหมดเลยนะ ขนาดบางคลิปยังไม่ได้อัพก็ลบทิ้งด้วย
ค่อยลบสติ๊กเกอร์ค่อยประจำค่อยต้องไปโหลดมาใหม่
อ่ะเหมือนเกี่ยวข้าวเลยเนาะย่าชิเนาะ
ป้ายมัน
พอยังเพื่อนๆ
เออจะได้หิ้วไปสองคนไปใส่มา
พอแล้วพอแล้ว
พอตอนนี้ค่อย
อุ้ยเอาตรงนี้อีกสวยๆนี่
ค่อยปวด
เอาอีกเอาเอาเอา
เออเอาอีกเอาอีก
ค่อยปวดหลัง
ตามใจคุณแบก
เออเออ สวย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 เอาอีกนิดหน่อยเอาอีกนิดหน่อย <laughs> นี่เราเห็นอ่อนๆเราก็เด็ดเลยฮะท่านผู้ชม
คืนนี้เขามีคอนเสิร์ตหมอลำ
อืมมันอ่อนๆ ก็เลย
ศิลปินภูไทย
ศิลปินผู้ไทย
เดี๋ยวเราจะเอาเสือไปจองเด้อเราถ่ายถ่ายคลิปลง
ที่พังโคน อยากไปด
เดี๋ยวนี้เขาทำยังไงรู้ไหม
ูซะจัง
เขาแปะรูปเลย
เหรอ
เมื่อก่อนคือวางวางเสือ
รองเท้ารองเท้า
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาแปะ
เอ อ
เนี่ยวันนี้ค่อยดูกับย่าชีอ่ะก็มีรูปแปะบนเสื่อด้วย
รูปไว้เลย
บอก
ห้ามใครเอาออก
เหมือนแอนจองแอนก็มีรูปแอนแปะเคลือบไว้นะเคลือบพลาสติกแล้ว
เออจะได้เป็นหลักได้เป็นหลักฐานว่านี่คือ
เออว่าของใครของใครอ่ะโอ้ไอเดีย
หน้าตาอย่างนี้นะ
การจองเสื่อ
เออ
หน้าเวทีหมอลำ
อืม
ตอนนี้ค่อยโดนหญ้าบาดแล้ว
อืม
ไปไปเลยพอแล้ว
ไป้าป้าป้า
มาเกี่ยวนะมา
ผมไม่ได้ใส่ถุงมือ
ป้า
มาเกี่ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน
ศิลปินภูไทย
ที่
อ่ายืนอยู่ตรงนั้นแหละยืนอยู่ตรง
อลังการ
ตลาดพังโคน
นั้นแหละ อ่ะหนึ่งสองสาม
ที่ตลาดที่ที่ตลาดพังโคนเลยบ่เสือตรงนั้นเลยบ่
เดี๋ยวที่ค่อยยังไม่ตั้งกล้อง
มันเป็นงานอะไรนะงานเทศกาลไก่ย่างพังโคนแต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นตรงไหน
อืม
ถามน้องแดนเซอร์ไปแล้วยังไม่ได้ตอบ
ไปกันไหม เสือ
เอ
เป็นแฟนคลับของน้องแดนเซอร์ไงก็เลยทักไปถามน้องเขา
๊ โอ้ดูดูหน้าท้องแต่ละคนก็
ตอนนี้เขาอาจจะหลับอยู่
ต้องเขมวก่อนนะ ช่วงถ่ายรูปมันต้องเขมวก่อน
เขาแมวทำไม
ทำไมพุ่ง
เอา
ธรรมชาติ
ทำไมพุ่ง
เขมวพุง อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ั
ะ
บ
ะ
เอา
ที่รับชมคลิปให้อย่างน้อย
ห้านาที
ห้านาท
แล้วก็ฝากคลิปย้อนหลังตั้งแต่เช้าจนถึง
ี
เย็นเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะฝากทุกคลิปด้วยนะค
ครับ
ค่ะ
ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ
แล้วก็ฝากมนโอมชาแนลไทเกอร์โอมด้วยนะครับ
ไป